พิมพ์อะไรไม่ขึ้นเลยเธอ ดูที่ดูสิเมื่อวานนะลมฉันไม่ได้มีเลยนะไทย ลมก็ไม่มีเมื่อวานนะฉันว่าฉันโดนอีกแล้ว เผาๆแล้วล่ะทุกคนเลย นี่ไปหลังบ้านดีไหม เหนื่อยแล้ว บางทีไปก็ลืมตัวอยู่เรื่อย <laughs> ไปก็เผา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 ลืมตัวอยู่เรื่อย มันแล้วแต่คนเนาะแล้วแต่ช่องนะจะโดนปิดกั้นอะไรเหมือนเขาพูดนั่นแหละบางคนก็ไม่ใช่ว่าห้าจะโดนปิดนะ แล้วแต่ว่าเพื่อนจะอะไรเราเหมือนเขาพูดเขาพูดมันก็มีส่วนอยู่นะ <laughs> เมื่อวานกันยังมีคนมาบ่นกับฉันเลยว่าโดนเหมือนฉัน <laughs> ไทยบอกขยันสิบเท่าเหรอไทย เออใช่ใช่เขาบอกว่าถ้าโดนนี่คือต้องให้ขึ้นนะเหมือนกับสีฟ้านะถ้าโดนนี่ต้องขึ้นนะขึ้นเพื่อแสดงตัวตน เอออันนี้ฉันก็อันนี้เธอพูดมันก็ถูกอยู่นะอีกช่องหนึ่งก็ประมาณนั้นแหละ ฉันก็เคยทำไงสีฟ้าฉันก็เคยทำไงเธอ เป็นเป็นตัวสีเจ้า <laughs> ไปจังหน่อยเลย โอ้ยโอ้ยโอ้ยตายตายตายกระเด็นกระเด็น ถ้าโดนน่ะแบบแบบต้องแสดงตัวตนแสดงตัวตนให้เขารู้ว่าเป็นเรา มันจะได้เปิดเปิดการมองเห็นเนาะ ใส่ใครจะพูดถูกแล้วแหละอันนี้นะ <laughs> ใครว่าถูกอยู่นี่นะ ใครพูดถูกค่ะทุกคน เชื่อน้องไทยนะผู้มีประสบการณ์ขนาดไทยโดนไทยยังแบบแก้ได้เลยเนาะไทยเนาะ แต่ว่ามันเหนื่อยอะสิไทยเอ้ย เหนื่อย เหนื่อยอะ คืนก็นอนค่ะ น่าจะไปหาคนโน้นคน ไปหายายคุยยายไทยนิดนึงแล้วก็นอน มาอ้วนก็มาอ้วนก็ไปแจกขนมที่หลัง แล้วกัน ไว้ละ บ่อยากไหวแล้วบ่อยากไหวแล้ว มันเพลียไงถ้ามันไม่เพลียมันก็ไม่เป็นไรนะไทยนะเธอยังมีแรงเอ๊ะฉันนับถือเธอเลยนะ อ่ะเฮ้ยพามันเมียไทยก่อน ฉันนับถือเธอเลยนะไทยนับถือยังไงคือว่าขนาดเธอแบบไม่สบายเธอยังนี้เลยไทยเอ้ยพักมั่งเด้อเป็นห่วงสุขภาพเด้อน้องเด้อ เป็นห่วงสุขภาพเธอนะไทย พักมั่งทำงานหนักเดี๋ยวเหงื่อเหงื่อหัวออกแล้วมันก็ไปย้อยถูกแผลอีก โอ้ยกลัวแผลเธอไม่ติดนะ ก็เป็นห่วงเธออยู่นะเธออย่าขยันเยอะเธอ ขยันนะขยันได้แต่กลัวเอาสุขภาพไปไว้ก่อนน้องเอ้ย เอาสุขภาพไว้ก่อน นี่แหละพี่น้องเลย เดี๋ยวใกล้จะได้ละ <laughs> อย่างน้อยก็ เอาไฮไลท์ซะหน่อย นี่จะเข้าไปเมืองกับยายคิวยายคิวจะไปตัดตัดแว่น ยายคิวจะไปตัดแว่นก็เลยจะเข้าพายายไปด้วยยายก็ปล่อยไว้คนเดียวไม่ได้ จะจะพายายไปด้วยตัดแป้น ไลฟ์ตอน ไลฟ์ตอนนั้นดีกว่าไลฟ์ตอนไปในเมืองดีกว่า อีกจังหน่อย อีกจังหน่อยพ่อแม่พี่น้องสุกแล้ว กรอบหลายยายก็ให้ กินบ่ได้ยายบอก จะทำกรอบเยอะใหญ่เลย กินไม่ได้ค่ะ พอละ อยากจะพูดเลย อืม ประตูเลย มันก็ประมาณนั้นแหละ ขยันขึ้นโอ้ มีเวลาก็จะขยันเนี่ยแต่ไม่รู้มันจะถ่ายอะไรให้เขาดูสิไม่รู้จะไลฟ์อะไรแต่บางคนเขาก็ ไม่รู้จะส่องอะไรเลยส่องนี่เราก็ บางคนส่องเขาก็ work อยู่นะถ้าแค่ส่องต้นไม้อ่ะฉันก็งงอยู่นะ เราขนาดหาอะไรทำยังยังไม่มีลมเลยคุณเอ้ย อะไรกับคนอื่น คนอื่นทำไมแบบส่องเฉยๆก็ยังมีคนยังมีลมเยอะอ่ะฉันก็งงอยู่นะ งงมากเลยทุกคนเอ้ย เอ้ยเอาตัวนี้สิ <laughs> รองน้ำหน่อยสิ ตัวนั้นได้ไง ขอบคุณเด้อ คุณที่มาให้กำลังใจ ช่วงนี้ไม่ไม่เมื่อวานก็ไม่ได้ขึ้น ขอบคุณมากที่มาให้กำลังใจ เดี๋ยวอีกทอดอีกสักหน่อย ตัวนึง <laughs> ขอบเยอะไปไหมประมาณนี้ละ เยอะมาก เยอะมากไม่ได้